เหมราช บทที่ 60 ตลอดเวลาที่เลี้ยงดูปลวีมาจนเติบโต อินทวงศ์เคยหวังอยากให้หล่อนเข้มแข็งสมเป็นลูกสาวคนเดียวที่จะต้องรับมอบทุกสิ่งทุกอย่างจากเขาในอนาคต แต่เขาไม่เคยคาดคิดว่าคำพูดเช่นนั้นจะออกจากปากด้วยน้ำเสียงเรียบๆนิ่มๆเหมือนพูดถึงสิ่งที่ไม่สลักสำคัญ อินทวงศ์ถึงกับตะลึง ปลวี พ่อแปลกใจหรือคะ ถามพร้อมกับยิ้มร่างระหงยืดขึ้นเหมือนนางหงที่ทนงในศักดิ์ศรีอินทวงศ์เพิ่งสังเกตได้ชัดเจนว่าปลวีสวยจริงงามจริงหากไร้ซึ่งชีวิตจิตใจโดยสิ้นเชิง หนูคิดว่าพ่อจะดีใจซะอีกที่หนูสามารถทำหน้าที่แทนลูกผู้ชายของพ่อด้วยอีกหน้าที่หนึ่งหนูสมควรตอบแทนพระคุณที่พ่อชุบเลี้ยงมาจนป่านนี้และหนูควรแก้ตัวที่ไม่สามารถทำให้เขาชอบหนูได้เพราะฉะนั้นต่อไปนี้หนูจะทำทุกอย่างเพื่อเหมราชของเรา พร้อมคำพูดปลวีหยิบของสิ่งหนึ่งจากกระเป๋าถือวางบนโต๊ะทำงานอินทวงศ์มองอย่างไม่เข้าใจในตอนแรก ต่อมาในตาเขาก็เบิกกว้างด้วยความตกใจสุดขีดเมื่อเห็นของสิ่งนั้นถนัดตา ปลวีหนูได้เหรียญนี้มาจากไหน เขาตะครุบสร้อยยาวแขวนเหรียญทองรูปกลมมือไม้สั่น พิสดูซ้ายทีขวาทีให้แน่ใจว่าไม่ใช่ของปลอมปลวีสังเกตเห็นเหงื่ออินทวงศ์ซึมออกมาเต็มหน้าผากหล่อนตอบเรียบๆหนูขโมยมา ขโมยมาจากไหนบอกพ่อเร็วลูก พ่อบอกหนูก่อนสิคะว่าพ่อเองก็มีเหรียญเหมือนอันนี้หนูเคยเห็น หล่อนจ้องอินทวงศ์อย่างคาดคั้นฝ่ายนั้นพยักหน้าท่าทางแม้จะควบคุมให้ดูราบเรียบแต่ความตื่นเต้นยังหลงเหลืออยู่ให้มองเห็นปลวีเห็นเขากำเหรียญนั้นไว้แน่น เหรียญนี้มีเป็นคู่อันหนึ่งพ่อห้อยอยู่ไม่เคยห่างตัวส่วนอีกอันอยู่กับอินทุวรแต่เมื่อรถมาลีคลอดลูกชายอินทุวรคล้องเหรียญให้กับทายาทของเขาแต่อินทุวรและปิรันตายไปในกองไฟเพราะฉะนั้นเหรียญอันนี้ก็ควรหายสาบสูญไปด้วยแต่ทำไมมันถึงยังอยู่ปลวีหนูขโมยมันมาจากไหน โต๊ะทำงานในห้องเจ้าสัวจากคุณปุรณินเจ้านายของหนูเอง อินทวงศ์หงายหลังพิงพนักเก้าอี้อย่างหมดแรงเขาเคยเป็นคนเข้มแข็งไม่ยี่ระต่อสิ่งใดทั้งสิ้นแต่ในเวลานี้ฟังคำตอบจากปาลวี เขารู้สึกเหมือนหัวใจเต้นแรงขึ้นจนแทบจะระเบิดแล้วก็อ่อนลงเป็นลำดับราวกับว่าจะหยุดเต้นได้ในวินาทีใดวินาทีหนึ่งสีหน้าเข้มเปลี่ยนเป็นซีดจนเกือบม่วงปาลวีลุกขึ้นทันที พ่อคะพ่อเป็นอะไรไปพ่ออย่าทำหนูตกใจสิคะ ความเย็นแล่นผ่านศีรษะลงไปอย่างปลายเท้าอินทวงศ์พยายามสูดลมหายใจแรงๆ เขาอ้าปากจะพูดแต่กลับไม่มีเสียงใดผ่านลำคอปลวีถลามาคุกเข่าอยู่ข้างตัว อาการเปลี่ยนแปลงโดยกระทันหันของเขาทำให้หล่อนตกใจแทบสิ้นสติ หนูจะโทรตามหมอ อย่าลูกอย่า เขารวบรวมกำลังยกมือห้ามรู้สึกคล้ายหน้ามืดไปชั่วขณะเพราะได้ยินคำตอบประโยคนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เจ้านายของปาลวีจะมีเหรียญเหมราชของที่เป็นสมบัติของเขาสองพี่น้องเท่านั้น ก็แล้วสิ่งที่เขากำอยู่ในมือละมันคืออะไรทั้งขนาดรูปร่างสัญลักษณ์ไม่มีผิดเพี้ยนไปจากเหรียญที่เขาห้อยอยู่ที่คอขณะนี้เนื้อทองเก่าหากสุกปลั่งเป็นมันวับ เคยได้เสียดสีอยู่กับผิวเด็กชายน้อยสายเลือดของเขาคนเดียว ปิรัน ปลวีชะงักงันครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่หล่อนได้แลเห็นความอ่อนแอของอินทวงศ์ดูเหมือนเขาจะลืมไปแล้วว่ายังมีหล่อนอยู่ในห้องด้วยอีกคนหนึ่ง หรือว่าอินทวรยังมีชีวิตอยู่หรือว่าปิรันยังไม่ตายเหรียญนี้ถึงย้อนกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่ง ปลวีไม่เข้าใจคำพูดสับสนของคนที่หล่อนเรียกว่าพ่อเขายังแน่นิ่งอยู่ในท่าเดิมแต่ในตาเบิกกว้างเลื่อนลอย บางครั้งบางคราวก็มีแสงเรืองโรจน์ราวกับคนที่มีความหวัง ปลวีเป็นไปได้ไหมว่าคนที่ใส่สร้อยคอเส้นนี้คือคนที่รอดชีวิตจากกองไฟวันนั้น พ่อแน่ใจหรือคะว่ามันเป็นของสิ่งเดียวกันหนูอยากให้พ่อลองดูใหม่ให้ดีๆมันอาจจะมีอะไรผิดแผกที่ไม่เหมือนกันทีเดียวหนูหมายถึงว่ามันแค่เหมือนแต่ไม่ใช่ อินทวงศ์ยันตัวนั่งตรงสีเลือดค่อยกลับคืนสู่ใบหน้าเขาแบมือที่กำเหรียญให้หล่อนดูพร้อมกับพูดอย่างมั่นอกมั่นใจ พ่ออาจดูผิดแต่รอยสัมผัสมันบอกความจริงกับพ่อว่าสิ่งที่พ่อเดาเป็นความจริงคนที่ใส่เหรียญนี้ต้องรอดชีวิตออกมาได้แต่คนคนนั้นจะเป็นใครระหว่างพ่อแท้ๆของหลานกับปิรัน คำว่าพ่อแท้ๆไม่ทำให้ปลวีสะเทือนใจเพราะหล่อนไม่เคยรับรู้ความรู้สึกที่พึงมีกับพ่อไม่ว่าคนไหนถ้าเปรียบว่าหล่อนเป็นต้นไม้ปลวีก็คงเป็นต้นไม้มหัศจรรย์ที่เติบโตขึ้นมาโดยปราศจากการหล่อเลี้ยง หล่อนหลุบตามองสิ่งที่อยู่ในอุ้งมืออินทวงศ์เรียวปากบางขมวดเม้มก่อนคลี่คลายออกมาพร้อมกับคำพูด จะต้องมีใครคนหนึ่งที่รู้เรื่องทั้งหมด คังเฉียว คนคนนั้นไม่มีโอกาสพูดอีกแล้วคนสนิทของเขาก็ตายเราจะถามใครได้ใครก็จะกล้าบอกความจริงกับเรา แต่หนูบอกพ่อไม่ใช่หรือว่าหนูขโมยเหรียญมาจากเจ้านาย แต่คุณปุรณินต้องไม่ใช่เพราะเขาเป็นลูกเจ้าสัวเขาต้องไม่ใช่แน่ๆ ปลวีลุกขึ้นยืนทันทีสะดุ้งเหมือนมีเข็มหลายร้อยเล่มพุ่งเข้าแทงตามเนื้อตัวสิ่งที่หล่อนและอินทวงศ์ต่างก็รู้มาเป็นเลาๆแต่ไม่เคยสนใจกลับมาหลอกหลอนในวินาทีนี้ปุรณินไม่ใช่สายเลือดเจ้าสัวคังเฉียว คังเฉียวรักลูกชายคนนี้มากเสียจนทำให้ทุกคนลืมไปว่าเขาเป็นลูกใครปลวีกลับไปเถอะไปตามหาความจริงมาให้พ่อว่าผู้ชายคนนั้นมาจากไหนเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใครบางทีสวรรค์อาจจะเข้าข้างเรา บางทีพ่ออาจไม่ต้องทรมานอย่างที่เป็นมาอีกแล้วก็ได้ หนูไม่อยากให้พ่อฝันลมๆแล้งๆพ่อคิดอะไรอยู่หนูรู้ดีแต่มันเป็นไปไม่ได้ กับแค่หนูเอาของเก็บตกขโมยมาให้พ่อดูเท่านั้นเองมันอาจเป็นของปลอมมันอาจเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่พ่อก็คิดเป็นตุเป็นตะคนตายไป40 ปีอยู่ๆจะฟื้นขึ้นมาเป็นคนโน้นคนนี้เจ้าสัวเป็นศัตรูของพ่อพ่อเองก็เกลียดจนต้องตามฆ่าเขาคิดดูสิคะคนอย่างนั้นหรือจะเก็บลูกศัตรูมาเลี้ยงจนโตแล้วก็เก็บงำเรื่องราวไว้จนวันนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ อินทวงศ์ทุบโต๊ะสนั่นกลับเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งเขาตวาดปลวีเสียงดัง ทำไมแกคิดว่าฉันเหลวไหลทำไมไอ้คังเฉียวมันจะทำอย่างนั้นไม่ได้ในเมื่อฉันเองยังเลี้ยงแกมาจนถึงวันนี้โดยที่แกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแกไม่ใช่ลูกฉัน คนแต่ละคนย่อมมีเหตุผลของตัวเองแตกต่างกันไป ฉันรู้นะว่าทำไมแกไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นจริงขึ้นมาเพราะถ้าหากว่าปิรันไม่ตายเขาและแกก็คือพี่น้องกัน พ่อ ความปวดร้าวที่เปล่งจากประกายตาและเสียงร้องด้วยความเสียขวัญทำให้อินทวงศ์ชะงักเล็กน้อยเขาถอนใจยาว ใครว่าแกไม่มีหัวใจรักเพียงแต่รักของแกเป็นรักต้องห้ามเท่านั้นถ้าเขาคือปิรัน ไม้ผลักประตูเข้ามาข้างในเมื่อได้ยินเสียงอนุญาตนายยังนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานแต่ลูกสาวนายยืนหันหลังให้เขาเห็นนายหน้าตาไม่ค่อยดีนักเขาถามห้วนๆว่า มีอะไร คนของเจ้าสัวซันเอาบัตรเชิญมาให้นายครับเขาไม่ได้เข้ามาเองแต่ส่งให้ผมที่ประตู ไหนเอามาสิ แล้วนี่เข้าไปหรือยัง ไปแล้วครับ ไม่เป็นไรแกออกไปได้แล้วไว้ฉันโทรติดต่อกับเจ้าสัวเอง ไม้วางบัตรเชิญไว้บนโต๊ะเขาอดเหลือบมองสาวสวยผู้นั้นไม่ได้หล่อนยืนนิ่งเหมือนรูปหุ่นอาจเป็นเพราะโดนนายดุหรืออยู่ในระหว่างทะเลาะกันไม้ไม่กล้าเดาเขารีบเดินออกจากห้องดึงประตูปิดให้สองพ่อลูกอยู่กันตามลำพัง ปารวีพยายามระงับอารมณ์ให้เป็นปกติเพราะหล่อนจะต้องเดินออกจากห้องนี้พบเห็นสายตาคนข้างนอกหล่อนจำเป็นต้องรักษาภาพพจน์ไม่ให้ใครรู้ว่าสภาพจิตใจและร่างกายย่ำแย่เต็มทนอินทวงศ์ผู้ไม่เคยมีวาจาเมตตาปราณีใครแม้แต่กับหล่อนซึ่งเป็นลูก ไม่ใช่หรอกเวลานี้หล่อนรู้แล้วว่าเขาเป็นใครถึงจะเป็นญาติเป็นน้องของพ่อแต่เขาก็ยังห่างเหินเหมือนอย่างเคยเขาไม่เคยสนใจจริงจังว่าหล่อนจะมีสภาพเป็นเช่นไรหัวใจบอบช้ำเพียงไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้ที่เขากำลังมีความหวังจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างนอกเสียจากปิรัน ความรู้สึกภายในตีตื้นขึ้นมาที่ลำคอหล่อนอยากร้องไห้หล่อนอยากระบายความทุกข์ออกมาด้วยน้ำตาแต่ก็ทำไม่ได้เพราะปารวีไม่เคยเป็นเช่นนั้น ถ้าพ่อไม่มีธุระแล้วหนูขอตัวกลับก่อน หล่อนบอกเขาแต่อินทวงศ์ไม่ได้สนใจเขาอ่านทบทวนสิ่งที่อยู่ในมือเหมือนไม่เชื่อสายตาแล้วก็ร้องเรียกปารวีก่อนที่หล่อนจะก้าวพ้นห้อง ปารวีประเดี๋ยวก่อนลูก คะพ่อ ดูนี่สิการ์ดเชิญมาจากเจ้าสัวตันเป่งซัน เขาจะมีประชุมพ่อค้าพาณิชย์พรุ่งนี้บ่ายที่บ้านของเจ้านายลูกเขาเชิญพ่อด้วย ปารวีชะงักแล้วหันขวับมาทางอินทวงศ์ทันที พ่อว่ายังไงนะคะ ปารวีหนูเป็นเลขาของเขาทำไมไม่รู้เรื่องละว่าพรุ่งนี้เขาจะมีประชุมกันที่บ้านนี่คงเป็นงานใหญ่ไม่ใช่เล่น เจ้าสัวซันถึงลงมือเชิญด้วยตัวเอง แต่ทำไมเขารู้นะว่าพ่อมาอยู่ที่นี่ อย่าไปนะคะพ่ออย่าไป ปารวีรีบบอกเดินย้อนกลับมาหาอินทวงศ์พลางขอร้อง หนูไม่เชื่อว่าเป็นงานเลี้ยงธรรมดาพ่อมาอเมริกาเงียบๆแม้แต่หนูก็ยังไม่รู้ล่วงหน้าแต่ทำไมพวกเขารู้และจงใจเชิญพ่อหนูสงสัยเหลือเกินว่าจะต้องเป็นกับดักหรืออะไรสักอย่างพ่อเชื่อหนูนะคะ ปารวีหนูกลายเป็นคนขี้ขลาดตาขาวตั้งแต่เมื่อไหร่ จริงที่ว่าพ่อไม่ได้บอกหนูล่วงหน้าแต่การมาอเมริกาของพ่อก็ไม่ได้ปิดบังใครหนังสือพิมพ์ยังลงข่าวด้วยซ้ำเจ้าสัวซันเป็นคนกว้างขวางและมีชื่อเสียงเขาเชิญพ่อนับว่าให้เกียรติพ่ออย่างมากเพราะคนอย่างเจ้าสัวซันไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยเขาจัดงานที่บ้านเจ้านายหนูเท่ากับเขาบอกให้ทุกคนรู้ว่าเขาสนับสนุนเจ้าหนุ่มคนนั้น ใบหน้าอินทวงศ์แจ่มใสเบิกบานผิดกับครู่ก่อนเป็นคนละคนเขาลุกมาหาปารวีแล้วเฉยคางหล่อนขึ้น พ่อจะตอบรับคำเชิญจะไปดูให้เห็นกับตาว่าเขาเป็นอย่างไร มีส่วนใดเหมือนเราบ้างหรือไม่ พ่อไม่นึกเลยว่าโชคจะเข้าข้างอย่างนี้ปลวีและลูกอยู่ที่นั่นด้วยหรือเปล่าพรุ่งนี้ หญิงสาวส่ายหน้า ไม่ค่ะเขาส่งลูกไปรับคนที่แอร์พอร์ตหนูคิดว่าเขาเจตนาแยกตัวหนูออกไปพ่อคะหนูห่วงพ่อเหลือเกิน เหลวไหลมันเป็นงานเลี้ยงน้ำชาสังสรรค์ธรรมดาไม่เห็นมีอะไรต้องห่วงคนอย่างพ่อไม่ให้ใครมาลูบคมเล่นได้ง่ายๆหนูก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรือ ท่าทางอินทวงศ์ยากที่จะโน้มน้าวได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งลงเขาปักใจเสียแล้วว่าต้องทำให้ได้เวลานี้ดูเหมือนเขาไม่ยอมคิดถึงเรื่องอื่นใดนอกจากการเกี่ยวเนื่องของเหรียญทองที่หล่อนขโมยมาให้หากปลวีรู้ล่วงหน้าว่าอินทวงศ์จะเป็นเช่นนี้หล่อนคงไม่นำมาให้เขาดูเป็นอันขาด แอนดรูเปิดประตูรถให้หล่อนเข้าไปนั่งท่าทางปลวีเหม่อและใจลอยหล่อนไม่ได้ปริปากแม้แต่คำเดียวและเขาก็นิ่งด้วยความอดทนจนกระทั่งขับรถออกมาไกลจนแน่ใจว่าพ้นรัศมีอินทวงศ์เขาจึงเบนหัวรถเลี้ยวเข้าซอยเล็กสงบสงบซอยหนึ่ง แล้วจอดอย่างที่ร่มใต้ต้นไม้พร้อมกับดับเครื่อง คุณเป็นอะไรหรือเปล่า สายตากวาดทั่วใบหน้าปลวีด้วยความเป็นห่วงความสดใสมีชีวิตชีวาก่อนมาถึงหายไปหมดแล้ว สิ่งที่คงอยู่คือความเฉยเมยเหมือนคนไม่มีชีวิตจิตใจ ปลวีช้อนตาดูเขาริมฝีปากบางคลี่ยิ้มเล็กน้อยเมื่อรู้สึกว่าอย่างน้อยหล่อนก็ยังมีคนเป็นห่วงเป็นใยถึงเขาคนนี้จะไม่ดีพร้อมเท่าคนคนนั้นก็ตาม ฉันไม่ใช่ลูกเขา ปลวีเอ่ยช้าๆ คุณรู้ใช่ไหม และจะแปลกอะไรล่ะครับคุณก็ยังคงเป็นคุณไม่มากหรือน้อยไปกว่าเดิมคุณเสียใจหรือ ปลวียักไหล่หันหน้าออกมองถนนในซอยบ้านช่องบริเวณนั้นเป็นบ้านเก่า 30-40 ปีขึ้นไปค่อนข้างทรุดโทรม มันเป็นสิ่งที่หล่อนไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิตเพราะสิ่งที่อินทวงศ์ให้คือความพรั่งพร้อมสมเกียรติและฐานะหญิงสาวส่ายหน้า เขาให้ทุกอย่างที่เป็นความสุขความสะดวกสบายเพราะฉะนั้นทำไมฉันจึงต้องเสียใจ คุณคิดถึงคุณพ่อที่แท้จริงของคุณบ้างไหมปลวีนิ่งหล่อนคิดก่อนที่จะตอบว่า ถ้าบอกว่าคิดถึงก็เป็นการโกหกตัวเองในเมื่อฉันไม่รู้จักเขาเลยเพราะตอนนั้นฉันคงเล็กมากคนเราสามารถคิดถึงคนที่เราไม่รู้จักได้ด้วยหรือแอนดรูเพราะเหตุนี้กระมังที่ทำให้ฉันไม่เสียใจความรู้สึกอย่างเดียวที่มีคือผิดหวังกับหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในครอบครัวฉันมากกว่า มันผ่านไปแล้วปารวีอย่าไปคิดถึงมันอีกเลย คุณพูดถูกทำไมเราถึงต้องเสียเวลาให้แก่สิ่งที่ผ่านไปแล้วเพราะยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านเข้ามาให้เราจัดการ ปารวีหันกลับมายิ้มให้เขาอย่างสดใสเกือบเหมือนเดิม แอนดรูรู้ไหมฉันหาทางออกให้คุณได้แล้วรับรองว่าคราวนี้พ่อจะไม่ตอแหย่ให้คุณจัดการกับเจ้าสัวคังเฉียวอีก ทำไมล่ะ คุณไม่ต้องรู้หรอกเอาเป็นว่าตอนนี้คุณทำตัวเงียบหน่อยก็แล้วกันอย่าไปไหนมาไหนมากนักเพราะฉันไม่อยากให้คุณโดนคดีทำร้ายร่างกายขจารินอีกกระทงหนึ่ง ปารวี ถนนสายนั้นเงียบสงบนานครั้งจึงจะมีรถผ่านมาสักคัน แอนดรูจึงไม่กลัวว่าจะมีคนเห็น เขาดึงปารวีมากอดไว้ มีแต่คุณเท่านั้นที่เป็นห่วงผม ปารวีได้แต่สะท้อนใจความรักของเขาน่าจะเติมช่องว่างในห้องหัวใจหล่อนให้เต็มเปี่ยมได้ง่ายดายเพราะผู้ชายคนนี้รักหล่อนเพราะรัก หล่อนเป็นเทพธิดาที่แสนดีในสายตาของเขาแต่เหตุใดหัวใจถึงได้เตลิดไปคนละทิศคนละทางง่ายดายนัก ถ้าหากปีรันไม่ตายเขาและแกคือพี่น้องกัน คำพูดของอินทวงศ์ทำให้เลือดในตัวเย็นเฉียบทั้งที่มันควรจะร้อนระอุเพราะบทบาทความรักที่แอนดรูปรนเปรอให้ถ้าหากหล่อนไม่ขโมยสายสร้อยที่มีเหรียญกลมนั้นไปถามพ่อปารวีคงไม่ต้องกระอักกระอ่วนใจเหมือนที่เป็นอยู่เดี๋ยวนี้หล่อนผลักแอนดรูออกห่างเปิดประตูรถ ลงไปยืนข้างล่างโดยมีชายหนุ่มมองตามด้วยความตกใจ คุณเป็นอะไรทำไมถึงต้องวิ่งหนีผมด้วยล่ะครับปารวี เขาตามลงมาแล้วต่อว่าอย่างน้อยใจ ปารวีสั่นศีรษะ ขอโทษเถอะฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายมันอึดอัดอย่างไรไม่รู้ จริงด้วยหน้าคุณเหงื่อออกทั้งนั้นเลยแอนดรูเอื้อมมือมาแตะหน้าผากอย่างเป็นห่วงแล้วพูดว่า ถ้าไม่สบายก็กลับบ้านเถอะผมจะไปส่ง ฉันหนาวจังเลยค่ะแอนดรู ชายหนุ่มพยักหน้าด้วยความเห็นใจถึงแม้ปารวีจะปฏิเสธการพบปะกับบิดาไม่ทำให้รู้สึกรู้สมแต่ความจริงแล้วมันยากเกินกว่าที่หล่อนจะแบกรับเอาไว้ได้จนต้องเกิดปฏิกิริยาทางร่างกายเช่นนี้ กลับขึ้นรถก่อนเถอะฮะนั่งพักเฉยๆสักครู่แล้วผมจะพาคุณกลับบ้านหรือไปโรงพยาบาลก่อนก็ได้ คงไม่ต้องถึงอย่างนั้นหรอกค่ะ หล่อนยิ้มเพลียๆยกมือเสยผมแล้วเข้าไปนั่งในรถตามเดิม แอนดรูจัดระดับพนักพิงให้หล่อนเอนนอนได้มากกว่าเดิม ดีขึ้นไหม ค่ะดีขึ้น พูดยังไม่ทันขาดคำปารวีก็ทะลึ่งพรวดเปิดประตูรถแทบไม่ทันหล่อนอาเจียนอยู่ตรงนั้น